เนี่ย
ให้เขาเลยผมเจ้ามา
โอ้
เจ้าอยากได้กับเบ้งเบ้งไป
นี่ครับ อันนี้เท่าไหร่พี่ เนี่ย เท่าไหร่แปดพัน
แปดพัน ติดตัวมันดิ
เออแต่ตัวมัน
ติดเครื่องเนี่ย
แต่ตัวมัน
อ่า
แปดพัน อืมแต่ถังน้ำมันมันหัวเนาะ
ครับ
เปลี่ยนเอาไปเปลี่ยนถัง
นี่เปลี่ยนอยู่หรอวะ
มันมีการไอ้เชื่อมปะผุอหย่างเสียว
มีมีเขาเชื่อมทองเหลืองอยู่อยู่ แม่น
มันเนาะ
แปะเชื่อมทองเหลืองแปะอยู่
ต้องเหลืองเห็นเขาเจาะเห็นเขาเชื่อมอยู่
ทองเหลืองก็อยู่แล้วเนาะพี่เนาะ
ครับ
เห็นเขาเห็นเขาเชื่อมอยู่ต้องเหลือง
เห็นเคยเคยเห็นเขาเชื่อมอยู่พวกสร้าง
อืม นี่จักแรงนี่
เก่าเลย
เก้าแรง
เอาเลย เอาวะ
เอาอะ
ต้องถ่ายน้ำมันออกนะอันนี้ใส่รถไป
อ๋อครับครับผมก็ดูดออกเลยเด้มันก็ยังอยู่บุญ
ได้พี่ลองสตาร์ทให้ผมมึงไหมผมอยากฟังเสียง
โอ เค
เอา
ถ่ายคลิปเลย
อ่ะอีกจักอีกจักรอบไป
ใส่คลิปเลย
อันนี้ผมให้ซื้อแบ่งๆกันไปว่าที่แรกคนที่ขายยกชุดนี่แหละ
ได้ ยกกระบาลเลย ฮะ
ครับ
ได้เห็นมาหลายรอบแล้วบ่ได้เนาะ
อ๋อแล้วโค้งมูนี่พี่ขายโค้งจักบาทเนี่ย
สี่ปัญหา
สี่พันห้า อ๋อแล้วแต่สภาพเนาะ
เสียนเล็กอะ กันเสียนเล็กกับสามพันห้าหกสามพันแปดแล้ว
อืม
อันนี้มันพร้อมใส่งานพวกมันบริหารเนาะ
อืม เออ โอ้ เออ
เครื่องดีอยู่
เครื่องดีอยู่
เครื่องดีอยู่ดอกแม่นอยู่
ติดง่ายด้วย
จองหมดแล้ว <laughs> จองหมดแล้วเนี่ยจองหมดแล้ว
เมื่อเราได้นี่ที่
เหลือเหลือจะเครื่องนะเหลือเครื่องพูดเนาะเครื่องบ่ติด
บุญบุติด
เพิ่นขายตามสภาพ นี่ไม่ติด มาดูเอาครับ นี่แหละ อยู่โคกรอย
ต่อเลย
โทรมาหาแกได้เบอร์นี้แหละ แคปเอาครับ
โอ้ยใส่ไปไหนเนี่ยถอดเครื่องไอ้เพิ่น
เอา มาถอดเลยครับเอาเครื่องนี่แหละฮะ
เอาแต่ที่แรกก็เอาตั้งไว้หุ่นนี้
<laughs> เดี๋ยวเอาไปปะถังเอาครับ ไม่ยากหรอก
เจ้านี่ไหม
หึ
ตัวนี้ขายไปหมื่นหนึ่งเด้นี่
บ่
เจ้าเล่นกันแต่ว่าเสียงมันคนละแบบ
เสียงมันเป็นไหน
เกือบเอาตัวนี้สิยังเสียตาเลยเบิ่งกันดิ
อ๋อขายไปแล้ว
ขายหมื่นหนึ่ง
ขายหมื่นหนึ่ง
เห็นไหมตัวนี้ไหม
อันนี้ขายหมดแล้วป่ะสามเครื่องเนี่ย
ขายหมดแล้ว
โอ้
ตัวนี้ก็ไปแล้วแปดพันนี่บ้านนี่
<laughs> ขายดีเลยวะ ครับพี่
ภาคกลางเขาเล่นครับตรงภาค
แม่นวะเอาไปส่งภาคกลางอย่างเดียวเลยมันวะนี่
แม่น
ไอ้ยะ นี่ก็ขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้วเดี๋ยวทำงานที่บ้านแล้ว
โอ้เสียเสียดายสิบเอ็ดแรงอ่ะนะ พี่ขายไปไหม
ไอ้ไอ้เครื่องนิ่มๆว่าว่าถ้านั่นเขามัดจำไว้ที่ดีเอาแต่มันโดนเนาะ
เออเนาะ แมน
โอ้มันโดนเนาะผมก็ไม่รู้ว่าสิกินมาบ่มาบ่เห็นโทรมาเงียบเงียบ
นั่นแหละ ผมว่าจะมาเอาได้แล้วสิบเอ็ดแรงอ่ะนะมันเหลือแต่เก่าแรงอันเดียวทั้งหัวนำ
ไอ้เขาก็ว่ามั่นใจแล้วว่า ว่ามันโดนไปเพราะมันมัดจำมันก็ย่านสร้างขาโดนเนาะ
อืม
บ่ขันมัดจำไม่ผมบ่ขายคนอื่นหรอก
มันบอก
ครับ ผมจะเก็บไว้นี่เลยแม่นผู้ใดมาถามสื่อผมก็ว่าติดมัดจำ
อืม
นอกจากนัดมือผมมากค่ะมันเลยมือผมก็ไปขายคนอื่น
เออนั่นแหละ
<laughs> เพราะว่ามันโดนอีหลี
เป็นนั่นแหละ
แมน
บางมือน่ะ
มันโดน เมื่อนั้นผมมา
ฮะ ขาตั้ง
เขาตั้งหลัง
นี่แหละได้เครื่องแล้วครับ เอากลับบ้าน
ไปถอดฝาเอาเด้อทางนั้นน่ะ
ฮะ ยังนะ
ไปถอดฝาเอา
อ๋อครับถอดปลาเอาล่ะ
คือมันติดดีดอก
ทางที่เฮ็ดอา เครื่องนั้นใส่ได้โดนอยู่ดอกเครื่อง
สุนัขกีน่าไป
อีทีเก้าห้าครับ
โคตรทนเลยล่ะเครื่อง
ติดสวมจุดละอันนี้ผมให้เจ้าเครื่องแน่นๆแปดพันอัพโหลด
เครื่องแบบโคตรทนเลยล่ะ เฮ็ดซื้อบ่เฮ็ดอ่ะ
เฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดพุ่น เขาไปเก็บเห็ด
เฮ็ดอีหยังล่ะ
มันได้เห็ดหยังบุ
นี่ก๊อกน้ำมันก็มีไหมอยู่
อืมเปลี่ยนใหม่ได้หน่อยเนี่ย
เป็นไม่เลยเหรอ
โอ้ ยมันมันคักมันเนี่ย
ทางตัวมึงดำกลูกี่ดี
นั่นแหละ
ถอดล่างออกดีๆเลยกับที่เปลี่ยนถังน้ำมันเนาะ
ครับ
ที่เด็กงาม
ล่างมืดละ
อยากได้ที่เบียดแต่ได้เก้าเด้เฮ็ดได้มันเบิดเนาะ
อืม
เอ้ยจังไดก็เอา
<laughs>
ไปปั่นไฟที่ยังไง
ลองไปถามล่ะ
เดี๋ยวไปเฮ็ดหยัง
ถาม
บอกเอาไปปั่นไอ้ถังรถ
นะ
อ๋อโอ้ทางลมเก่าแรงไงหรอกเว้ย เก่าแรงแปดแรงยังดีครับ
ความร่มเติม
เป็นแรงติดนี้มันมีลูกตวงเลยเหรอ
เป่า เป่ากองเป่าหยังสิ
ครับ
อยู่แบบเขาบ่ได้ใช้ไฟฟ้า
ครับ
อืม
อยู่กลางดงกลางป่า
อืม
อืมไปน้ำรถไถรถแมคโครรถหยังโอ้ย
ครับนี่แหละเอาไปใส่เทเลอร์
เห็นเขาเฮ็ด ครับเห็นเพิ่นเฮ็ดจังซั่นล่ะ เช่นเลยเลย
เอาเอาไปเนี่ยต้องทายน้ำมันเครื่องทายหยังออกเนาะ
ไอ้ก็แล้วแต่เจ้าแต่ตอนนี้มันก็ติดได้ปกติล่ะ
อืม
แต่ก็ต้องกระไทยก็ดีอย่างหนึง
แต่ที่อยากอยากจะช่วยอีหลีก็เปลี่ยนเบิดนั่นล่ะ
เออกระไทยก็ก็ดีอย่างหนึง
น้ำมันเครื่องน้ำมันนี่
ว่า
เอาของใหม่ใส่เลยนะ
แม่นคือว่ามัน
แต่ถ้าเขาฮู้ว่าไอ้น้ำมันเครื่องมันย่อยหมด
แต่
ว่ามันรั่วหม้องไหนหม้องไหน
คุณเดหูจุงปูงอยู่
อ๋อถังถังอยู่ทางพุ่น
ไหน
ใช่
เนี่ยเนี่ยหมองเขาขันเอาเนี่ยน็อตขันไว้เห็นบ่นี่นี่
อ๋อ
เดินเห็นอยู่หรอก อืม
เห็นเห็นเปียมอยู่
เออถอดอันนั้นไปเลยให้เขา
อืม
ถอดกัน
เฮ็ดให้แล้วก็เฮ็ดสี
ถอดหน่วยมันไปรวด
เขาเชื่อมท้องเหลืองเห็นเขาเชื่อมอยู่อยู่ท้องเหลือง
ยกหน่วยมันไปเขาเฮ็ดรวด
ถอยถอยรถมาใส่ได้บ่ครับ พอสั้นเจ้าก็ล่างออกดีๆเอาไอ้ยังก็เพื่อนยังก็มหาอุดอะแปะไว้
ถอย
อื
มันแห่ง
ม
อยู่เลยเลยแหละ
แซมถอยรถมาเดินหน้า
ใช่เลย
รถมาใส่รถไฟ
ถอย
อ่ะเดี๋ยวถอยรถก่อน ยกเครื่องใส่เลยครับ
มา
ดูดี
น้ำมันเฮียแต่รถเพิ่นบ่มันเบิดไป
เออเออ
โอ้ ติดยังล่ะ
หนักบ่
มา
เข้าแรงบ่หนักหรอก
หาแนวห้องก่อน
เออยกเลยขึ้นรถเลย
เรียบร้อย
ไปเอาไปใส่ ใส่เอาไปใส่
ถ้าสิลงกันจังไหนวะ
ฮะ
ลงจังไหนเอาไป
เอาแมคโครยกลงเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดีดแถมมันนี่ให้
โอ้แถมให้น้ำ
แนวดึง แนวหมุนดึง
อ๋อครับ
มีเสียก
เออว่าดีเลยเอาเอาแมคโครยกลง
เสียกจังน้อยวะ
เอาเอาแมคโครยกลงเลยเนาะ
เออแมคโครยก
ไปเฮ็ดงานอยู่ไสครับ
โอ้ยช่วงนี้หยุดครับฝนตก
หยุดครับหยุด
อ๋อ แล่นดินบ่คือเฮ็ดหยัง
นี่ครับอีทีเก้าห้าครับ
เฮ็ดดินนี่แหละครับเล่น
โอ้ยบอกคืองานดินนี่เบิดปีเบิดชาติน่ะ
โอ้
ได้อยู่ดอกแม่โค
อ๋ออันนี้บอกตัวยกเครื่อง
อ๋อหมุนจังได
หมุนเลยหมุนเขาเลย
หมุนหมุนเลย
อ๋อหมุนตัวนั้นเลย
มีเสียกมัดกันนี่ว่ามันดิ้นได้ไหม ยกขึ้นด้วยยกขึ้นก่อน
เออ
ยกขึ้นก่อนเฮงไปทางบุญก่อน เงียบใส่รถเพิ่น
แต่น้ำมันมันรั่วนิดนึง
เดี๋ยวหมายเลขบัญชีโอน
มือสตาร์ทแล้วพี่
เออเขาตัด
คนหู้มันอันเหรอที
โอ้ยขี้ดินอัดแล้ว
ที่ดินเขาอันน่ะ
ขูดออกวอกขูดออกเบิ้ง
นี่ยกเครื่อง
เขาวะ
ขี้ดินมันอันวะ
ด้านหู้มันแล้ว
คือสิว่าเขาหรอกครับ
หลังมันบ่มีแนวอุด
ในเครื่องไม้อย่างเดียวครับ กรอง กรองไม้เลย
บัญชีเอ็ดกสิกรครับ
กสิกร
เอาแนวมาจิ้มเอาไม่ให้เล็กน้อยคนนี้มาจิ้ม จิ้มดินเอาก่อนจิ้มขี้เหนียวก่อน
ไม่เลขยังครับ
หนึ่งหนึ่งหกสาม
หนึ่งหนึ่งหกสาม
สองหนึ่งสอง
นี่ก็
นี่มาดูเลยได้เป็นไง
ฟันปั๊มรถนี่
ปกติผมบอกขายราคานี้ดอก
ขายหมดแล้ว
เข้าแรงกับ
ขายหมดแล้ว
ผมขายตามแดงไม่ได้แหละปกติ แต่เครื่องที่ดีดีๆอ่ะเป็นเงินที่อ่ะผมขายตามแดงมันเลย
นี่โครงครับ
ได้นะครับครับผม
มารอบนี้ขายขายดีครับวะ หลายครับ
มันบ่พอ นะ
อันแห้งพุ่นเดี๋ยวมึงมา
อันนั้นเนี่ย
ว่าจะดูสิ มันบิดหน่อยเนาะ
หาสู่หาสู่ส่วนเนาะ หมุนบ่ได้หรอก ตัน
ผู้เห็นขอความมา ฝาข้อฝายังมันกับพ่นสีได้อยู่เฮ็ดไหม
มันเต็มเบิดตัวปาน
แต่ก็อยากเปลี่ยนไหมกับ ไปดอกพี่ เขาแล้วพบเขาแล้วแปดพัน
อ๋อโอเค
ครับผม ซื้อง่ายขายคล่อง
ง่ายไกลคล่อง
<laughs>
มีมีผู้ใดสร้างกับโทรบอกครับ
ครับเดี๋ยว
บางทีมันมีอยู่บางทีมันหลงเหลือบางทีนะมันได้มา
เดี๋ยวผมจะมาเรื่อยดอก
ครับครับ
ครับ
เผื่ออยากได้โค้งน้ำนะ
อ๋อโอ
เพื่ออยากได้โค้งได้หยัง
เคโอเค เอาไอ้เพิ่นเลย
อืมเดี๋ยวผมเข้ามาอีก
ครับ ให้เพิ่นไป
เอา
เอาไป
ใส่เอา
โอ้ครับผม
หาวิธีแคะแคะออกเด้อแคะออกแล้วก็ยกก็หมุนได้
โอ้เป็นแถมแนวยกเครื่อง
หูมันบ่เห็น หูมันอยู่หันละ
โอ้ยหูอยู่ใดบุนี่
ฮัลโหล
อยู่หันละหูมันต้องเอาเนี่ยแคะ
เอาไว้นี่ละ
อ๋ออยู่โคกสะอาดครับ
เปิดฟ้านั่นออก
ครับผมเอาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
แซมวิ่งอยู่นี่แหละ